สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ผมเป้ครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงคำสามคำที่อยู่ในวงการ Classic Menswear หรือว่า Sartorial Menswear มานานแล้ว แต่ก็มีสุภาพบุรุษหลาย ๆ ท่านที่ยังเข้าใจความหมายของคำสามคำนี้คลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับสามคำนี้ก็ได้แก่คำว่าสูทคำว่า blazer และคำว่า sport jacket ซึ่งคำว่า sport jacket เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะได้ยินว่ามันคือ odd jacket หรือเปล่า หรือว่ามันคือsport coat หรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายในรายละเอียดกันทั้งหมดในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คำคำแรกก่อนนะครับ ก็คือคำว่าสูทเวลาเพื่อนๆเดินไปเดินตามห้าง ไปดูตามร้านที่มีขายพวก classic menswear หรือว่าเดินเข้าไปหาช่างตัดสูทที่ร้านเลยนะครับ เราบอกช่างเขาว่าเนี่ยผมอยากได้สูทหนึ่งตัว เอาไว้ไปงานแต่งหรือว่าไปสัมภาษณ์งานก็แล้วแต่คำว่าสูทเนี่ยหมายความว่าเราจะได้ทั้งตัวแจ็คเก็ตและตัวกางเกงที่ตัดขึ้นมาในผ้าชนิดเดียวกัน และสีเดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือสูทสี charcoal หรือว่าสีเทาเข้ม หมายความว่าเมื่อผมสั่งผมบอกช่างแล้วว่าผมอยากได้สูทสี charcoal หนึ่งตัวเนี่ยช่างก็จะวัดตัวเสร็จแล้วก็ให้เราเลือกผ้าตัดขึ้นมาปั๊บจะได้เป็นแจ็คเก็ตหนึ่งตัว ก็คือตัวนี้ และกางเกงอีกหนึ่งตัวก็คือกางเกงนี้นะ ตัดในผ้าเดียวกันเหมือนกัน ทุกอย่างทุกประการเลย ดังนั้นมันจะหมายความว่าเวลาเราเห็นสุภาพบุรุษท่านอื่น ๆ ที่เดินบนตามท้องถนนแล้วเราเห็นว่าเอ้ยคนนี้ใส่แจ็คเก็ตกับกางเกงคนละสีกัน แสดงว่าเขาไม่ได้ใส่สูทนะครับ แสดงว่าเขาใส่แจ็คเก็ตเฉยๆ นอกจากสีของผ้าของตัวแจ็คเก็ตและตัวกางเกงที่จะเหมือนกันทุกอย่างแล้วนะครับหนึ่ง detail ที่สำคัญในสูทก็คือ detail ของตรงเม็ดกระดุมตัวเนี้ยครับ เม็ดกระดุมที่ตัวแจ็คเก็ตและเม็ดกระดุมที่ตัวกางเกง อย่างเช่นกระดุมกระเป๋าหลังเนี่ยฮะหรือว่ากระดุมที่ติดอยู่ที่ข้างหน้ากางเกงที่เอวเนี่ยสีจะต้องเหมือนกันด้วยทุกอย่างคำที่ 2 ก็คือคำว่า blazer นะครับจริง ๆ แล้วความว่า blazer เนี่ยคือเราจะคิดลึกหรือว่าคิดเผินๆก็ได้นะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนคำว่า blazer กับ sport jacket เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมาก อาจจะใช้สลับกันได้ในบางโอกาส แต่ใน detail จริง ๆ แล้วว่าคำว่า blazer ยังต่างกับ sport jacket อยู่ blazer เนี่ยก็คือแจ็คเก็ตหนึ่งตัวที่มีความ formal หรือว่ามีความเป็นทางการน้อยกว่าสูทแต่ว่าไม่ได้ใส่เป็นสูทคือใส่เป็นแจ็คเก็ตหนึ่งตัว แยกออกมา 1 ตัวตัวเดียว โดยเราสามารถเอาแจ็คเก็ตตัวนี้ ไปใส่กับกางเกง matching สีอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันดูดี อย่างเช่น blazer สี navy blue ตัวนี้ผมสามารถเอาไปใส่กับกางเกงผ้าวูสีเทาเข้มได้ หรือว่าจะไปใส่กับกางเกงชิโน่สีออกเบจก็ได้ ที่มาของ blazer เนี่ยผมจะไม่ลงลึกมาก แต่ว่าเอาคร่าวๆก็คือมีที่มาจาก ทหารเรือ ดังนั้น blazer โดยความหมายจริง ๆ แล้วคือแจ็คเก็ต navy blue double breasted ที่มีกระดุมสีทอง แต่ในปัจจุบันเนี่ยคำว่า blazer อาจจะหมายความได้ถึงเหมือนกันว่าเป็นแจ็คเก็ตที่มีผ้าที่ค่อนข้างจะเหมือนผ้าสูทคล้ายกับผ้าสูทถ้าเราหยิบแต่แจ็คเก็ตมาตัวเดียวก็อาจจะคิดว่าไอ้แจ็คเก็ตตัวเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของสูทก็ได้ เพราะว่า Blazer เนี่ยจะให้ความเป็นทางการที่ค่อนข้างสูง แต่ว่ายังไม่ถึงตัวสูทนะครับ อย่างหนึ่งที่เอาไว้แยก blazer ออกจาก sport jacket เนี่ยก็คือผ้าของ blazer ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าที่เรียบเป็นรายละเอียดที่เรียบมาก ส่วนใหญ่จะไม่มีลวดลายอะไรเลย ผ้าดูคล้ายๆกับผ้าสูทแต่ว่าไม่มีกางเกงมาด้วย คือเราสามารถ หยิบ blazer ตัวนี้ไปใส่กับกางเกงอะไรก็ได้แหละที่เราชอบนะครับ และคำสุดท้ายนะครับก็คือ sport jacket คำว่า sport jacket เนี่ยสามารถใช้คำอื่นในการเรียก sport jacket ก็ได้นะครับ อย่างเช่นคำว่า odd jacket หรือว่า sport coat มันใช้สลับกันได้หมดเลย ความหมายก็คือเป็นความหมายเดียวกัน จะเห็นไหมครับว่าพอเราเห็น sport jacket เนี่ยเราจะรู้สึกถึงความลำลองหรือความ casual ที่ขึ้นมากขึ้นได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ blazer ตัวเมื่อกี้ เราจะเห็นเลยว่าผ้าตัวนี้ยังเป็นผ้าที่แบบให้ความเป็นทางการที่ค่อนข้างสูงอยู่ เป็นผ้าเรียบๆ เป็นผ้าวูลอยที่ดูเรียบ แต่ขณะที่ตัวนี้จะมีสีสันที่แบบจัดจ้าน มี texture ของผ้านะครับ มี texture ของผ้าที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่า ตัวนี้จะเป็นลายที่เรียกว่าลาย window pane หรือว่าลายหน้าต่าง ก็คือ stripe สีฟ้า สีเบอร์กันดี้ เวลาเราเห็น sport jacket เนี่ยเราก็จะคนส่วนใหญ่ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะรู้ได้ทันทีว่าอ๋อตัวเนี้ยเป็นแจ็คเก็ตที่ใส่ได้เฉพาะแจ็คเก็ตก็คือไม่น่าจะมีกางเกงลายนี้มาใส่คู่กับแจ็คเก็ตตัวนี้ได้นะครับ sport jacket เนี่ยจะให้ความเป็นทางการที่น้อยที่สุดใน 3 แบบนี้ที่ได้กล่าวมานะครับ sport jacket ก็คือเราเนี่ยสามารถจะเอา sport jacket เนี่ยไปใส่กับกางเกงสีอะไรก็ได้ คล้ายๆกับ blazer เลย แต่ว่าความเป็นทางการเนี่ยจะน้อยกว่าตัว blazer ลงมานะครับถ้าสมมติเรายังไม่มีสูทแต่ว่าเรามี blazer อยู่หนึ่งตัวเนี่ยอย่างเช่น blazer สี navy blue ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะเรามี blazer แล้วแต่ว่าเราไม่มีสูทแต่วันนั้นเนี่ยเราต้องการต้องรีบต้องมีงานด่วนงานฉุกเฉินงานที่เป็นทางการที่ต้องการ outfit ที่เป็นสูทเนี่ยเราสามารถเอา blazer ตัวนี้เอาไปใส่คู่กับกางเกงสี navy blue ได้ไหมผมคิดว่าข้อนี้เป็นข้อที่ควรระวังอย่างหนึ่งในการใส่ blazer เลยนะครับก็คือพยายามอย่าเอา blazer ที่เป็นแจ็คเก็ตแยกเขาทำมาเป็นให้ใส่เป็นแจ็คเก็ตแยกไม่ใช่เป็นชุดสูทเนี่ยแล้วเราพยายามไปหากางเกงที่สีใกล้กันกับ blazer ตัวนี้แล้วเอามาใส่เป็นสูทถึงแม้สีของกางเกงเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับตัว blazer ยังไงก็ตามแต่ พอใส่ออกมาแล้วด้วยความที่ผ้าไม่ใช่ผ้าชนิดเดียวกันเป๊ะ 100% และสีจะมีการ diff มีการแตกต่างกันอย่างเล็กน้อยอยู่แล้วอะฮะพอเราใส่แจ็คเก็ต blazer ที่สีใกล้กับ กางเกงมากๆแต่ว่าดูออก เรายังดูออกว่าชุดที่เราใส่ทั้งชุดเนี่ยมันไม่ใช่สูทดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือเราต้องหาคู่สีที่ค่อนข้างจะต่างกันมาจับไปเลยอย่างเช่น blazer สี navy blue ใช่ไหมฮะเราก็เอากางเกงสีเทาอย่างนี้ปั๊บ จับกันเลยดีกว่าการที่เราจะเอากางเกงสี navy blue มาใส่คู่กับแจ็คเก็ตสี navy blue ตัวนี้มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือสมมุติเราตีต่างว่าแจ็คเก็ตสูทตัวเนี้ยเป็น blazer แล้ววันนั้นผมก็ยังมีงานที่จะต้องไปงานที่เป็นทางการแล้วบังเอิญผมมีกางเกงสีเทาที่เป็นเทากลางซึ่งจะอ่อนกว่าสีแจ็คเก็ตอยู่นิดหน่อยเนี่ยเอามาใส่เป็นสูทได้หรือเปล่าจะดูแปลกไหมคำตอบก็คือมันจะดูแปลกนิดนึง อย่างนี้นะครับลองดูที่ตัว ผ้านะครับของกางเกง ที่เป็นสีเทากลางและผ้าของแจ็คเก็ต ที่เป็นสีเทาเข้มกว่ากางเกงหน่อยนึงและ texture ของผ้าไม่เหมือนกัน พอเราเอามาใส่คู่กันแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ทันทีว่าแจ็คเก็ตกับกางเกงไม่ใช่ชุดสูทแต่ด้วยความที่สีมันใกล้กันมากมันจะให้ความรู้สึกที่รู้สึกผิดหูผิดตาแปลกๆนิดเดียวทางออกที่ดีที่สุดถ้าเรามี blazer แต่เราไม่มีสูทเราแยกคู่สีกันไปเลยแบบแจ็คเก็ตจัง blazer สี navy blue คู่กับกางเกงสีเทา กลางอย่างนี้ดีกว่า สำหรับส่วนตัวผมนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ3คำคำว่าสูทคำว่า blazer และคำว่า sport jacket sport coat หรือว่า odd jacket เนี่ยสำหรับสุภาพบุรุษหลายๆท่านที่ยังเข้าใจความหมายของคำ3คำนี้คลาดเคลื่อนไปนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และติดตามพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ